สวัสดีครับ Brother Daily วันนี้นะครับ พิเศษมากๆเลยเพราะว่าวันนี้นะครับ ผมจะไปสวนสัตว์กัน เราจะมาย้อนวัยเด็กกันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไง เพราะว่าเราก็ไม่ได้ไปสวนสัตว์มานานมากแล้วนะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่สวนสัตว์นครราชสีมา ไปเลย ตอนนี้นะครับเราถึงที่สวนสัตว์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะมากเลยนะครับ แต่ว่าตอนแรกเนี่ยเรากะว่าเราจะเดินกันนะครับ แต่ว่าตอนนี้ดูไปดูมาเนี่ยมันน่าจะกว้างมากเลย แล้วก็พิเศษมากๆเพราะว่าวันนี้นะครับเรามีตากล้องนะครับก็คือแม่นั่นเองนะครับผมนั่นแหละก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าที่นี่ตอนนี้มีสัตว์อะไรบ้าง แล้วก็มีอะไรน่าสนใจบ้าง เดี๋ยวเราไปหายานพาหนะก่อนดีกว่า ตอนนี้นะครับเราได้ทำการเช่าจักรยานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเราก็เลือกเป็นแบบ วินเทจนะสไตล์วินเทจโอเคเราเริ่มไปกันเลยดีกว่า ที่แรกเราจะไปดูอะไรกัน ไปกันเลยบ๊ายบาย เรามาเจอสัตว์ชนิดแรกแล้ว ตัวใหญ่มากเต่ายักษ์อันดราบ้าเฮ้ยแล้วเขาก็นอนเฮ้ย เต่าทุกคน คือช่วงนี้มันเป็นช่วงที่กำลังอินมากนะครับกำลังหาสัตว์เลี้ยงอยู่ แต่ว่าตัวนี้คงเลี้ยงไม่ไหว ใหญ่เหลือเกิน อันนี้คือเต่าดาวพม่านะ
You got me singing. Way oh, way oh, oh. You look like a guy who could treat me right. Way oh, way oh, oh. Boy, take a chance, will you let me ride? Way oh, way oh, oh. I could be the best thing in your life. Way oh, way oh, oh.
อ้าวถ่ายวิดีโอเหรอ ก็ตอนนี้นะครับมาถึงสถานที่ที่อยากมาที่สุดในการมาสวนสัตว์ครั้งนี้ก็คือสัตว์เลื้อยคลานนะครับ คืองูนั่นเอง ช่วงนี้กำลังอินมาก เดี๋ยวเข้าไปดูเดี๋ยวว่าเรามีงูอะไรบ้าง ตอนนี้นะครับทุกคนหลังจากที่เราผ่านช่วงแรกเนี่ยมันจะเป็นเต่านะครับ ก็มีเต่าหลายชนิดเลยไม่ว่าจะเป็นเต่ามีตะภาพเป็นอะไรเงี้ยก็มีเยอะแยะมากและตอนนี้นะครับเห็นบรรยากาศครึ้มๆอย่างนี้ใช่ไหมครับเพราะว่าตอนนี้เราอยู่ในโซนงูแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปลองดูบรรยากาศรอบๆว่าเรามีงูอะไรบ้าง แล้วก็มีงูตัวไหนสวยๆบ้างดีกว่า แต่เราคงไม่เลี้ยงนะเพราะว่าส่วนใหญ่งูที่น่าจะเป็นงูมีพิษนะครับไปดูกันนี่นะครับงูหลามลูซี่นะครับตัวแรกของเราโหน้องแบบตัวใหญ่มากนะขาวมากเลยนะครับกรงต่อมาเนี่ยจะเป็นงูบราซิลเรนโบว์นะครับเราหาตัวมันไม่เจอนะไม่รู้ว่าอ๋อนั่นไงนั่นไงทุกคนเห็นเปล่าอยู่ในช่องเนี้ยงูเห่าพิษสยามนะครับก็น่าจะเป็นงูไทยดูลายที่ตัวงูนะครับ โอ้ยบอกเลยว่าน่ากลัวมากๆเฮ้ยเขาหันมาจ้องเราด้วยนะครับขอโทษที่แบบภาพมันอาจจะสะท้อนนิดนึงนะเพราะว่ามันเป็นตู้กระจกนะครับเขาเลื้อยมาแล้วนะน่ากลัวมากๆเลยทุกคนคือผมชอบดูเฉยๆนะไม่ได้ชอบแบบจับอะไรเงี้ยก็จริงๆก็กลัวเหมือนกันเพราะว่างูพวกนี้เนี่ยน่าจะมีพิษเยอะนะครับโอ้โหเห็นชัดเจนมากนะครับนี่คืองูจงอางนะครับเป็นงูมีพิษที่ขนาดใหญ่ที่สุดในโลกนะครับทุกคนตัวนี้สีดำน่ากลัวมากเลย
Way oh, way oh, oh, oh. Way oh, way oh, oh. Way oh, way oh, Oh, way oh, way oh, oh. Way oh, way oh, oh, oh.
และตอนนี้นะครับเรามาอยู่เป็นโซนงูเหมือนเดิมนะแต่ว่าตรงนี้เนี่ยพิเศษมากเพราะว่าเรามีแมงมุมทารันทูล่าด้วยนะทุกคนดูตัวใหญ่มากน่ากลัวมากเลยนะส่วนฝั่งนี้ก็ยังเป็นตัวจิ้งเหลนลิ้นสีฟ้านะครับแต่เราไม่รู้ว่าเขาลิ้นสีฟ้าจริงหรือเปล่า แลบลิ้นให้ดูหน่อย ไม่แลบแบบนิ่งเลย อันนี้ก็ทารันทูล่าเหมือนกันนะครับน่ากลัวมากถ้าโดนกัดแล้วจะกลายเป็นสไปเดอร์แมนไหม ส่วนโซนสุดท้ายของงูนะครับอันนี้จะเป็นโซนงูไม่มีพิษนะอันนี้เป็นงูหลามทองนะอันนี้ก็งูหลามแกรนิตนะครับโอ้โหคือโซนนี้จะเป็นแบบ เน้นไซส์เลยทุกคนดูโอ้โหตรงนี้นี่เป็นงูหลามเฉยๆเลยนะดูดิกำลังเลื้อยเลยอ่ะโอ้โหนี่เป็นรอยคราบนะ ให้ความรู้นิดนึงนะครับจากที่ผมเข้าใจนะการที่งูลอกคราบเนี่ยโอ้ตัวนี้ใหญ่มากงูเหลือมนะครับการที่งูลอกคราบเนี่ยก็คือเหมือนไซส์เขาจะมีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับก็เลยทำให้งูต้องลอกคราบเพื่อให้ตัวได้มีขนาดใหญ่ขึ้นกว่าเดิม ประมาณนี้นะครับโซนงู ตอนนี้นะครับเรากำลังจะไปหาดูสัตว์อื่นใช่ไหมแต่ว่าข้างๆงูเนี่ยเรามาเจออีกสัตว์ชนิดนึงที่ผมอยากเห็นมากในวันนี้ก็คือจระเข้นั่นเองนะครับและนี่คือจระเข้น้ำจืดนะทุกคนถ้าดูกล้องข้างหลังนะครับมันจะเป็นจระเข้อยู่2ตัวแต่ว่าเป็นตัวเล็กนะ เนี่ยทุกคนเห็นไหมว่าเนี่ยน่าจะใหญ่มากเลยนะแต่ว่ามุมนี้เรามองไม่เห็นนะเราก็เสียดายเหมือนกัน ตอนนี้เราวนมานะครับเรามาดูน้องเขาแบบชัดๆนะโอ้โห เริ่มเทิมมากเลยนะครับตอนนี้นะครับหลังจากที่เราผ่านจากจระเข้มาแล้วใช่ไหมเรามาเจอวัวแดงนะครับที่เราสะดุดตาเพราะว่าเราเคยได้ยินตอนพี่ติ๊กที่พาไป เขาแผงม้าครับแล้วก็พูดถึงวัวแดงเหมือนกันแต่ว่าเราไม่เคยเห็นวัวแดงนะครับวันนี้เราก็เจอแล้วนะครับแต่มันอยู่ไกลมากไม่รู้จะเห็นหรือเปล่าแต่ลองแพลนไปดูนี่นะทุกคนมันไกลมากนะครับวัวแดงอยู่ตรงนี้ถือซะว่าเราก็มาเห็นวัวแดงแล้วนะครับแม้จะไกลมากก็ตาม ฟลามิงโก้นะครับตอนนี้น่ารักมากแต่ก่อนที่เคยมาไม่เคยเห็นฟลามิงโก้มันอยู่ในการ์ตูนเลยอะมันมองเราดิ ไม่สนใจอ่ะลีเมอร์และแล้วข้างหลังของเรานี้นะครับก็คือช้างป่าแอฟริกาครับไปดูกันเลยว่าเราจะเห็นตัวมันชัดขนาดไหนนะแต่น่าจะชัดแหละเพราะว่าเราเห็นมันมาตั้งแต่ไกลแล้วนะ ไปเลยครับเราเห็นก้นมันอยู่วิวเห็นไหมแต่มันไม่หันมาหาเราเลยไปเราไปดูยีราฟกันดีกว่าเพราะว่าเราอยากถ่ายรูปกับยีราฟนะวันนี้ mission ของเราคือต้องถ่ายรูปกับยีราฟ mission ของวันนี้ก็ต้องสำเร็จแล้วแหละเพราะว่าดูข้างหลังของเราครับอ๋อยีราฟอยู่ใกล้มากเป็นสิ่งที่เราอยากเจอมากที่สุดในวันนี้นะครับไปถ่ายรูปกับยีราฟ
You got me singing.
แต่ว่า mission สุดท้ายก็ยังไม่หมดนะครับเพราะว่าเราจะต้องไปตามหาสิงโตกันอีกเราไปหาสิงโตที่สุดท้ายกันวันนี้จะได้ complete แล้วสำหรับ Brothers Daily วันนี้นะครับโซนสุดท้ายแล้วนะครับก็คือ Predator Zone นะครับก็คือโซนผู้ล่านั่นเองนี่คือสิงโตนะครับที่เรากำลังตามหาดูนะครับทุกคนคือก่อนหน้านี้จำได้ว่าตอนเด็กที่มาเนี่ยมันจะเป็นแบบตู้กระจกอย่างเงี้ยแล้วก็มีสิงโตอยู่ข้างในมันก็นั่งอยู่ตรงนี้ได้เลยอะไรเงี้ยแต่ว่าเหมือนตอนนี้เขาย้ายสถานที่แล้วก็คือเหมือนเป็นโซนผู้ล่าเลยก็ดีมากนะครับเดินถัดมาเนี่ยจะเป็นเสือนะทุกคนเราไม่เห็นเสือสักตัวเลยนะ อาจจะอยู่ในกรงก็ได้ ตอนนี้ก็คือที่สวนสัตว์เนี่ยเขาได้ปรับปรุงใหม่ก็คือว่าเขาจะแบ่งเป็นโซนๆเลยสัตว์เลื้อยคลานสัตว์กินพืชก็พวกกวางพวกลิงพวกนกแล้วก็ตรงถัดมาเนี่ยก็จะเป็นสัตว์ที่เป็นสัตว์กินเนื้อก็จะเป็นพวกหมีเสืออะไรเงี้ยดีมากแล้วก็แบบเหมือนง่ายต่อการแบบมาเที่ยวมาเดินมา ชมได้เลยนะครับ Brother Daily วันนี้นะครับก็ลาไปก่อนครับแล้วรอบหน้าเนี่ยผมจะพาไปทำอะไรรอติดตามนะครับกดไลค์กด subscribe ไว้ด้วยนะครับช่อง The Brothers Thailand นะครับอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับสวัสดีครับ
Way oh, way oh, oh, oh. Way oh, way oh, oh. Boy, take a chance, will you let me ride? I could be the best thing in your life. Baby, let's take a drive, take a drive.
คือพี่ก็นอนหลับสบายใจเกินติ๊งน่ารักมากแล้วอยู่ตัวเดียวไม่เหงาแล้วเนี่ยว้าว